Kampung-Sci Channel นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมา ฉีดนะครับสารชีวภัณฑ์ตัวใหม่นะครับก็คือมีชื่อว่า อะไรครับท่านผู้ชมก็คือดินขาวนะครับเป็นสารชีวภัณฑ์ที่มีการสกัดจาก สารธรรมชาตินะครับซึ่งไม่มีพิษต่อคนฉีดนะครับและมีสามารถในการที่จะไปบำรุงนะครับให้กับต้นทุเรียนได้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวในส่วนของสารตัวนี้นะครับสารตัวนี้นะครับเป็นสารที่จะมาทำให้ผิวของใบนะครับเกิดการดูดซับเข้าไปเป็นอาหารทางใบได้ด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นสารที่สามารถที่จะไปกำจัดในส่วนของแมลงนะครับแล้วก็ไล่แมลงได้ด้วยนะครับเป็นข้อดีนะครับสารตัวนี้จะมีความสำคัญยังไงอีกนะครับก็คือหนึ่งในเมื่อมีการดูดซึมเข้าไปอยู่ในดินนะครับพืชก็สามารถที่จะดูดซับเข้าไปได้อีกแล้วก็จะไปเร่งในการเจริญเติบโตในส่วนของที่เป็นใบนะครับก็ถือว่าอาจจะเป็นฮอร์โมนตัวหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ต้นทุเรียนมีการแตกยอดได้อีกทางหนึ่งนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการฉีดเข้าไปแล้วนะครับในส่วนประมาณ10ต้นนะครับตอนนี้เป็นต้นที่3ที่4แล้วนะครับก็จะเป็นการฉีดไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมก็จะสามารถที่จะทำให้ต้นทุเรียนนะครับใบจะเขียวเข้มนะครับแล้วก็ทำให้ต้นทุเรียนมีความทนทานต่อแมลงนะครับแล้วก็การกัดกินของ ที่เป็น แมลงหรือว่าหนอนพวกนี้ครับหนอนเจาะใบนะครับ อันนี้ต้นที่ยังไม่ฉีดนะครับเดี๋ยวผมก็จะฉีดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นต้นทุเรียนที่ ทำการปลูกเป็นระบบ3ขานะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการติดในส่วนของขาที่1ขาที่2ขาที่3ไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม ในส่วนของการทำสวนทุเรียนนะครับ เราจะต้องมีการดูแลนะครับดูแลเพื่อที่จะให้ต้นทุเรียนนั้นมีความแข็งแรงแล้วก็ไม่ถูกการโจมตีจากศัตรูพืชนะครับ ตรงนี้ครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของการฉีดยาตัวนี้เข้าไปนะครับมันสามารถฉีดได้ทุกกรณีเลยนะครับไม่ต้องป้องกันเยอะนะครับผมฉีดตรงนี้คือไม่ได้ใส่แมสไม่ได้ใส่อะไรนะครับเพราะว่าสารตัวนี้มีความปลอดภัยต่อคนและก็สัตว์อะไรพวกนี้ครับถือว่ามีความปลอดภัยสูงนะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจที่จะ ติดต่อสารตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะ โพสต์ใน YouTube หรือว่าสอบถามเป็นการส่วนตัวได้นะครับท่านผู้ชมตามลิงก์ได้เลยนะครับ อันนี้คือผมฉีดนะครับจะดูว่า สารตัวนี้แล้วก็สารชีวภัณฑ์ตัวนี้ครับมันจะมีประสิทธิภาพในการทำงานมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวผมจะรีวิวหลังจากนี้นะครับประมาณสัก15 วันนะครับดูซิว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจากสภาพเดิมหรือไม่อย่างไรนะครับท่านผู้ชมนะครับ การฉีดนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับฉีดในช่วงของตอนเช้านะครับประมาณสัก8 โมงนะครับตอนนั้นก็คือช่วงที่แดดกำลัง จะออกมานะครับหรือว่า ฉีดตอน ประมาณ9 โมงก็ได้นะครับแต่ว่าผมไม่แนะนำให้ฉีดประมาณเที่ยงหรือว่าตอนเย็นนะครับฉีดตอนเช้าดีที่สุดนะครับท่านผู้ชม ทีนี้เวลาฉีดจะใช้ในส่วนของกระบอกฉีดก็ได้หรือว่าถังฉีดยาทั่วๆไปนะครับก็สามารถที่จะผสมน้ำในอัตราส่วนที่มีความเหมาะสมนะครับก็ใช้สัดส่วนที่เหมาะสมก็คืออัตราส่วนยังไงก็คือสามารถดูตามฉลากได้นะครับกับการที่เราใช้ในส่วนของสารชีวภัณฑ์ตัวนี้ครับถ้าเราผสมไม่ได้เป็นตามที่ระบุไว้ในข้างฉลากก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แต่ถ้าเราใช้ในความเข้มข้นที่สูงเกินในความจำเป็นนะครับอาจจะทำให้ ระบบของใบนะครับของทุเรียนก็เกิดทำให้เกิดใบไหม้ได้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ต้องระวังนะครับการใช้สารชีวภัณฑ์หรือว่าสารตัวอื่นๆนะครับทีนี้มีคนถามต่อไปว่าที่ฉีดนะครับมีการใส่สารจับใบไหมไม่ต้องครับเพราะว่า ยี่ห้อนี้นะครับมีการที่จะฉีดแล้วก็มีสารจับใบภายในตัวนะครับมีความสามารถที่จะไปจับ ในตัวของใบได้เลยนะครับท่านผู้ชมถือว่าดีระดับหนึ่งได้เลยนะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นฉีดเข้าไปแล้วก็ถือว่า สบายๆนะครับตอนนี้คือผมก็แก้ในส่วนของวัชพืชที่ไปพันกับต้นทุเรียนนะครับท่านผู้ชมนะดูสังเกตแล้วผมก็ไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ฉีดแมสก็ไม่ได้ใส่ถือว่าสารตัวนี้มีความปลอดภัยสูงนะครับนะสามารถที่จะรับประกันได้เลยนะครับก็ถือว่าสามารถที่จะใช้ในส่วนของสารชีวภัณฑ์ตัวนี้ในการที่จะไปเร่งการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนได้นะครับท่านผู้ชมนะอันนี้ก็คือผมฉีดไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะทำการฉีดต้นอื่นๆนะครับนะฉีดต่อทับไปอีกนิดนึงนะครับท่านผู้ชม นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ